ชาวบ้านเขาพูดภาษาพระกันยังไงถึงฟังรู้เรื่อง คำพระภาษาบ้านสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ภาษาพระ คำพระภาษาบ้านๆได้มาได้นำเอาเรื่องราวดีๆนำเอาคำที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ที่เรารู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดีเราได้ยินเราใช้ในการสื่อสาร การเป็นประจำในชีวิตของเรา วันนี้นำเรื่องเอานำเอาเรื่องของสติปัญญามาคุยกัน แต่คุยกันแบบบ้านๆนะครับ ท่านอย่าเพิ่งตึงเครียดไปซะก่อน พอได้ยินคำว่าสติปัญญาแล้วเอ๊ะเป็นศัพท์ของพระมากไปหรือเปล่า ไม่ใช่เลยครับ วันนี้นำเอาเรื่องของสติปัญญามาพูด เนื่องจากว่าสมัยที่ผมเองยังเป็นเด็ก อายุช่วงนั้นน่าจะประมาณสักแปด แปดขวบ เก้าขวบ สิบขวบประมาณนี้ครับกำลังเรียนอยู่ชั้นปหนึ่งปสองปสามปสี่ประมาณนี้ ในระหว่างนี้แหละนะครับ แล้วเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆเกิดขึ้นบ่อยออยู่ต่างจังหวัดไกล ถ้านับจากตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่นี้นะครับ ก็เป็นพันๆกิโลไกล แล้วก็เป็นบ้านถิ่นทุรกันดาร การอยู่การกินของชาวบ้านๆก็ถือว่าเป็นบ้านบ้านบ้านนอกบ้านนอกบ้านนานะครับ อาชีพของเขาส่วนใหญ่ก็เป็นชาวนา ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ประทับใจของผมเอง ที่จะได้นำมาเล่าให้ฟังเนี่ย คือเนื่องจากว่าทุกครั้งตอนเช้า เวลาเราไปโรงเรียน โรงเรียนก็จะเสียงระฆังโรงเรียนก็จะขึ้นประมาณแปดโมงประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการเคารพธงชาติ แล้วก็เดินทางไปถึงโรงเรียนประมาณเจ็ดโมงไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งเดินจากบ้านไปประมาณเจ็ดหรือแปดกิโล พอเดินไปในระหว่างทางหลายครั้ง ซึ่งภายในรอบสัปดาห์หนึ่งก็จะมีไม่ต่ำกว่าสองครั้ง ก็จะต้องเจอสภาพคือบรรยากาศแบบนี้ คือทุกครั้งที่เป็นวันแปดค่ำสิบห้าค่ำถ้าไปเช้าเลย ก็จะเห็นคนเฒ่าคนแก่ คนคนเฒ่าคนแก่เขาจะเดิน เขาจะเดินจากบ้าน มุ่งหน้าไปที่วัด ถือปิ่นโตบ้างก็ถือกระเช้า บ้างก็ถือ อถุง ล้วนแล้วแต่เป็นของที่จะนำไปทำบุญไปถวายพระ แล้วคนเฒ่าคนแก่เหล่านี้ส่วนหนึ่งเลยก็จะเป็นคนที่จะต้องไปนอนที่วัด เขาเรียกว่าไปถือศีลอุโบสถนั่นเอง พวกกระผมเองใน ในขณะที่เดินทางไปถึงบริเวณนั้นถ้าหากว่าไปสวนทางกับคนเหล่านี้ บางที ท่านเดินทางเข้าไปวัด ถ้าไปเจอพวกเราก็จะนั่ง ท่านกำลังเดินเดินมาเนี่ย เรียงแถวกันมาประมาณสักคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนก็แล้วแต่ เราจะนั่งเลย บรรยากาศอย่างนี้ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมล่ะครับ เรานั่งพอท่านมาถึงเราปุ๊บเราประนมมือขึ้น เราทุกคนประนมมือ ประนมมือไว้ แล้วคนเฒ่าคนแก่ท่านก็จะยกมือข้างเดียว บอกว่า ลูกเอ้ยหลานเอ้ย ขอให้ลูกให้หลานมีสติปัญญาเป็นเลิศเด้อ ขอให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกหลานเอ้ย คำพูดเหล่านี้ได้ยินจนชิน จำเข้าไปในส่วนลึกของของความรู้สึกของความทรงจำ มันตราตรึงอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เด็กเลยนะครับตั้งแต่สมัยชั้นป หนึ่ง ป สอง ได้ยินบ่อยเห็นบ่อย เวลาผู้เฒ่าผู้แก่ท่านเดินทางเข้าไปในวัดเจอเราก็ต้องทำอย่างนี้ รุ่งเช้า เราก็เดินทางเข้าไปที่โรงเรียนอีกประมาณเจ็ดโมงกว่าๆคนเฒ่าคนแก่ท่านลาศีลเสร็จท่านก็จะกลับออกมา หลังจากรักษาศีลมาแล้ว หนึ่งวันหนึ่งคืน ท่านลาศีลเสร็จแล้วท่านก็จะกลับตอนเช้า พวกเราก็เดินสวนอีกเราก็ไปนั่งประนมมือ นั่งประนมมือเรียงแถว ทุกคนไม่ว่าชายหรือหญิง บรรยากาศอย่างนี้น่าชื่นชมเป็นวัฒนธรรมที่ ผมเข้าใจว่าน่าจะสูญหายไปหมดแล้ว ท่านเคยได้ยินคนเล่าไหมล่ะครับแบบนี้ น่าจะสูญหายไปหมดแล้ว น่าจะไม่หลงเหลือ น่าเสียดายนะครับ ประนมมือเสร็จแล้วท่านก็ก็จะให้พรเหมือนเดิม ยกมือข้างเดียวลูกเอ้ยหลานเอ้ยขอให้มีสติปัญญาเป็นเลิศเด้อ ขอให้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกหลานเอ้ย เป็นอยู่อย่างนี้ เรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ สี่ปีห้าปีก็ ก็ยังเป็นแบบนี้ แต่เชื่อเชื่อว่าหลังจากนั้นอีกประมาณ ประมาณสักสิบปีสิ่งหรือบรรยากาศอย่างนี้ก็น่าจะคงยังมีอยู่ คงยังมีอยู่ แต่ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น่าจะ น่าจะหายไปหมดแล้ว เป็นวัฒนธรรมครับ เป็นวัฒนธรรมที่น่ายกย่องน่าเชิดชูน่า อนุรักษ์น่ารักษาไว้ อันนี้เป็นวัฒนธรรมทางภาคอีสาน เป็นวัฒนธรรมทางภาคอีสานที่ สวยงามมาก เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยหล่อหลอมจิตวิญญาณของเด็ก ให้ได้รับสิ่งดีๆซึมซับสิ่งดีๆเหล่านี้ให้เกิดความอ่อนโยน อ่อนน้อมมีสัมมาคารวะ รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ เป็นเรื่องดีครับ เป็นเรื่องดี ที่นำมาพูดวันนี้ยังไม่ได้ออกนอกทาง ยังไม่ได้ออกนอกทางไปไหนอยู่ในทาง วันนี้จะพูดถึงเรื่องสติปัญญาที่คำพรผู้ใหญ่ ท่านบอกว่าให้สติปัญญาเป็นเลิศเด้อ ให้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกหลานเด้อ ความเข้าใจของผมในขณะนั้น หรือความเข้าใจของเด็กๆในขณะนั้น ผมว่าเกือบร้อยทั้งร้อย ก็คงจะคิดว่านั่นคือคำพรศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้ใหญ่ บอกหรือให้กับเราแล้วมันเกิดขึ้นเองเดี๋ยวมันจะทำให้เราเป็นคนดีเอง แต่เปล่า คำพรเหล่านั้นมันไม่ใช่เกิดในแง่นั้นมันไม่ได้เกิดเป็นความศักดิ์สิทธิ์บันดลบันดาลสิ่งโน้นสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นกับเราให้เราได้เป็นเจ้าคนนายคนไม่ หลังจากพวกกับผมเองหรือเด็กๆในยุคนั้น หรือใครก็ตามที่ได้มีโอกาสเกิดทันในยุคนั้น ส่วนคนอื่นเป็นยังไงไม่ทราบแต่ผมเอง หลังจากเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วได้มาศึกษาเล่าเรียน เพิ่มเติมหาความรู้ความเข้าใจใน วิชาการต่างๆเพิ่มเติมในหลัก กฎเกณฑ์ชีวิตเพิ่มเติมแล้วบวกผสมผสานกับประสบการณ์ชีวิตที่ได้ ดำเนินชีวิต ทำให้เกิดความรู้สึกว่า คำพรของผู้ใหญ่ในวันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องจำแล้วนำเอาไปใช้สติปัญญาตัวเอง ใช้มันสมองของตัวเอง ไปไตร่ตรอง ทำให้สติกับปัญญาเกิด ทีนี้ก็มาติดตรงที่ว่าสติกับปัญญาเนี่ยฟังยากอีกแล้วจะพูดให้ง่ายก็แล้วกัน คำเดิมคำว่าสติกับปัญญาเนี่ยคำเดิมเขาบอกว่า สติสัมปชัญญะ อ้าว แล้วทำไมถึงกลายเป็นสติปัญญาไปได้ แล้วทำไมภาษาพูดจึงใช้คำว่าสติปัญญา สติคืออะไรครับสติคือจับ อืม สติคือจับจับยังไง อะไรก็ตามสิ่งใดก็ตามที่ผ่านเข้ามา ทางการเห็นก็ดีทางได้ยินก็ดีเราจับ สติคือสิ่งที่จ้องและจับให้ติด อะไรเกิดอะไรขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นเรากำลังจะทำอะไรนี่จับนะ จับให้อยู่ว่า จับให้อยู่ในปัจจุบันให้ได้นี่คือสติเป็นผู้จับ ส่วนตัวที่สองที่จะมาหนุนก็คือสัมปชัญญะ เป็นตัวที่นำมาใช้สำรวจนำเอาไปตรวจว่า สิ่งที่จับไว้นั้น มันมีประโยชน์ไหม มันมีโทษไหม งานที่จับอยู่ ได้ประโยชน์ไหมมีโทษไหมสิ่งที่กำลังทำอยู่ลงไปนั้นนะ สิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นนะ มันมีประโยชน์ไหม ให้โทษไหม ถ้าให้โทษไม่ทำ ถ้ามีประโยชน์ทำ ถ้าได้ประโยชน์ยิ่งขึ้นเร่งทำ เป็นทวีคูณ นี่คือลักษณะของสติกับสัมปชัญญะ สรุปก็คือสัมปชัญญะคือตัวปัญญาครับท่านผู้ชมครับ สัมปชัญญะแปลว่ารู้ทั่ว รู้ทั่วพร้อมรู้รอบปัญญาคือรู้ ทั่ว ปัญญาคือรู้ทั่วปะคือทั่วยาคือรู้ ภาษาพระ พูดง่ายๆคือปัญญาก็คือ รอบรู้อย่างทั่วถึง สัมปชัญญะคือรู้สึก รู้อย่างทั่วถึงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของตัวปัญญากับสัมปชัญญะคือตัวเดียวกัน โดยสภาวะ โดยตัวของของของสภาวะธรรมเองเป็นอันเดียวกันครับ แต่ทีนี้เวลาใช้เรามักจะพูดกันว่าให้มีสติปัญญา แต่ว่าโดยหลักเขาจะบอกว่าให้มีรักษาสติสัมปชัญญะเอาไว้ให้ดีนะใครขาดสติใครขาดสัมปชัญญะ ไม่ว่าจะเป็นไปทำอะไรหน้าที่อะไรต่างก็มักจะเกิดการเกิดการผิดพลาด ไม่บรรลุไปตามเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ มักผิดมักพลาดเพราะนั้นต้องรักษาสติเอาไว้ให้ดี ประคองสัมปชัญญะ ให้ ใช้ สามารถใช้วิจารณญาณสำรวจตรวจตราทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกงานที่เรามุ่ง ไปจ้องไปจับไปทำไปเริ่มไปริ ทั้งหมดใช้สติกับสัมปชัญญะ ควบคู่กันไปหน้าที่การงานของเรา จึงประสบความสำเร็จ ท่านผู้ชมครับ ที่พูดมานี้ คือเรื่องราวของสติปัญญา ที่อยู่กับชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ เราดึงเอาสติปัญญามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่ ตรงข้าม เราจะรักษาสติสัมปชัญญะของเราให้ดำรงคงอยู่โดยไม่ให้มันชำรุดเสียหาย เราจะทำยังไง ในพระพุทธศาสนาท่านบอกว่าวิธีการรักษาสติก็คืออย่าไปเสพสิ่งเสพติดอย่าไปดื่มเหล้าเมาสุรา อย่าให้เกิดการมึนเมาอย่าเสพสิ่งเสพติดให้โทษทุกชนิดถ้าเว้นได้ สติกับสัมปชัญญะ คงมีคุณภาพ พร้อมใช้งาน แต่ถ้าเอาสิ่งเสพติดยาเสพติดสุรามึนเมาต่างๆเหล่านี้มามอมเมามัน สติปัญญามันก็จะหลุด คนที่มึนเมาขาดสติปัญญา ไปทำหน้าที่อะไรไปทำสิ่งใดก็มักเกิดการผิดพลาด เอาไปเป็นพ่อของใครไม่มีสติสัมปชัญญะ เอาไปเป็นลูกของใครขาดสติสัมปชัญญะเอาเป็นสามีภรรยาของใคร ลูกหลานหวานเครือว่านเครือของใคร ก็เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานว่านเครือที่ขาดคุณภาพ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ ท่านสามารถรักษาหรือประคองสติสัมปชัญญะหรือสติปัญญาของท่านไว้ในชีวิตประจำวันของท่านได้มากน้อยเพียงใด วันนี้ คำพระภาษาบ้านง่ายๆเลยนะครับนำมาพูดคุยกัน หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับท่านผู้ชม ไม่มากก็น้อย คำพระภาษาบ้านวันนี้ สวัสดีครับ